วันนี้เราจะทำไส้กรอกแดงทอดนะคะ ทุกคนกำลังโด่งดังในโซเชียลนะคะนี่ <laughs> ก็ได้มาแบบเล็กๆนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็มาทำแบบนี้ไว้ อันนี้กำลังแกะอยู่ แล้วก็จะมาหั่น โอ้โห อันนี้เราหั่นเยอะไปหน่อยนี่เกือบเกือบขาดเลยอะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ แล้วก็กำลังทอดนะคะ ทุกคนมันนี่มีสองสี มีไส้กรอกแดงแล้วก็ อันนี้ไส้กรอกอะไรก็ไม่รู้ ลองดูนะคะทุกคน จะออกมาเป็นแบบไหน ไม่ลองไม่รู้นะคะ ไส้กรอกแดงทอดค่ะ เขาบอกว่าให้เลือกเอาที่แป้งเยอะๆนะคะ ทุกคนว่ามันจะ ฟูกรอบแบบนี้นะ แต่ว่า เราไปหาในตลาดไม่มีแล้วก็ต้องมาไปหาในโลตัส นี่ไปได้มาในโลตัสนะคะทุกคน ได้เป็นแบบแบบสั้นๆเงี้ย แล้วก็จะทอดสองรอบเหมือนที่เขาแนะนำนะคะทุกคน ก็น่าจะพองอยู่นะ เออ เริ่มสวยแล้วอ่ะ เออ อันนี้ <laughs> เป็นแบบไหนวะ เออ ทุกอย่างต้องลองนะคะทุกคน ถ้าอยากกิน อ้าว อันนี้ไม่ได้ตัด <laughs> อันนี้ไม่ได้ตัด อีอ้วน อ่ะน้องไม่ได้ตัดเนี่ย ชิ้นเนี้ย เนี่ย นี่
ก็ไม่เป็นไร เอ้ยทำไมอันนี้มันบังอะ
โอ้ นี่เราก็ทอดแล้วนะคะทุกคน จะออกมาเป็นแบบไหนก็ไม่รู้นะ ลองก่อน ลองก่อน ไม่ลองไม่รู้ ได้มาแบบสั้นๆนี้เลย หรือว่าเราใส่น้ำมันน้อยไปอะทุกคน เราลงทีเดียวเยอะเกินไปใช่ไหม นี่บาง บางชิ้นก็ยังไม่ลงน้ำมันเลยอะ หอมมาก กลิ่นหอมมากเลย คนอยากกินก็ไม่ทอดนะคะทุกคน โอ้ยทุกคน อันนี้คงสวยอยู่นะ
เออแม่อย่าจับแป้งเดี๋ยวแม่อย่าจับแป้งเดี๋ยวมันขาดเอออันนั้นแหละ
เอ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ เออ ขาดแล้วอ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะขาด มันขาดแล้ว
สวยแล้วอ่ะ
อืม แปลว่ากินได้ ว้าว เอ้ย เริ่มพองแล้วว่ะ โอ้ย พองเต็มเลย นี่ ได้กินอยู่นะ เขาบอกให้ทอดไฟอ่อนๆไปก่อน แล้วก็รอบสองนี่ให้ไฟแห้งเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเราทอดประมาณนี้แล้วก็เอาขึ้นหรือเปล่า ช่วยด้วย อีอ้น ช่วยถ่ายให้หน่อย เราจะเอาขึ้นก่อนนะ เห็นเชฟไหมคะ เห็นเชฟไหม อันนี้เราจะเอาขึ้นรอบหนึ่งก่อน แล้วเราก็เราค่อยเอาลงใหม่ เอออยู่ในนี้ไปก่อน โอ้ยเอาบอลดูชิ้นนี้เหรอใหญ่มาก
เสียยังเนี่ย
เขาบอกว่าให้พัก ให้มันเย็นแป๊บหนึ่ง ไม่อยากถ่ายมั่วไปนะบอลไม่นะแม่ต้องตัดนะน่ะ เล่นอะไรเล่า
ถ่ายไปหมดละตะกี้ซูมเลย ทำไมกะละมังมันเล็กอย่างไรนี่กะละมังสิบบาท เต็มแล้ว โอเค
เตรียมพร้อมรอบสอง จะลงแล้วนะคะทุกคนน้ำมันมันร้อนมากแล้ว ว้าว นี่ไงฟูแล้ว เขาบอกว่ารอบสองต้องไฟแห้ง โอ้ยได้อยู่นะ โอ้ยสวยแล้วบอล นี่แหมอ่ะ นี่อันนี้เราทอดเรียบร้อยนะคะทุกคน เออกรอบอยู่นะ ไอ้ร้อน
เขาไปทำไส้กรอกขายอ๋อ
แล้วมึงช่วยไหม
ไม่ใช่
ไม่ช่วยมึงอย่าไปทำ
แม่ทำ
เจ้าไปนั่งเล่นโทรศัพท์ว่าเพื่อหาขายอยู่คนเดียว
เอาก็ย้ายจากร้านก๋วยเตี๋ยวไปขายไง
ถ้ามาช่วยเราจะไปเปิดทำไม ใช่ไหม ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ได้แล้วไส้กรอกแดงทอดของเราก็ เป็นไงบ้างอาบอน น้ำจิ้มสามรสค่ะทุกคน อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะ เต็มถ้วยเลย นี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ เป็นไงบ้าง ดูหน้ามึงดิ กูไม่เข้าใจว่ามึงจะแปลงหน้าบนเหมือนตูดมาตลอดเวลา
เสียงเบา
เอาเบาๆหน่อยวะ
ๆเสียง มา
ขอบคุณแม่สิ
ดูเข้ามา
ได้แล้วนี่ไงทุกคน
กินแปลก
อาจจะไม่กรอบเท่าคนอื่นเขาทำนะ ที่คนอื่นเขาทำมันจะกรอบ อันนี้มันก็จะกรอบนอกนุ่มในละกันอะ ข้างในมันยังนุ่มอยู่เลย
ๆไม่บอกอะ
เฮ้ย
กินแบบ ใส่ไปยังทำหรอ
อืม มันก็เหมือนไส้กรอกทอดทั่วไปนั่นแหละค่ะทุกคนไม่มีอะไรพิเศษอะไรเลย นี่เราจะจะจิ้ม นี่เลยทุกคน อืม กรอบอยู่